วกลุ่มเนี้ยที่เป็นโรคเนี่ยครับมันมันเป็นยังไงครับ
ก็คือน้องมิงนะคะเลี้ยงมาประมาณ สาม ปีแล้วนะคะ จากเริ่มจาก สอง ตัว และหลังจากนั้นแล้วเดือนกุมภาเนี่ยน้องเขาเริ่มเป็นเชื้อรากินเนื้อนะคะ หรือว่าสปอโรทริกทางศัพท์ทางการแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นเชื้อรากินเนื้อเนี่ยเป็นโรคติดต่อนะคะ เป็นโรคติดต่อระหว่างแมวต่อแมวด้วยนะคะ เวลาเขาดมกันจมูกก็จะเป็นนูนขึ้นมา ถ้าเขาไปดมตรงส่วนไหนก็จะเริ่มติดต่อไปทั่วร่างกายนะคะ โรคเนี่ยรักษาได้แต่ต้องป้อนยาต่อเนื่อง น้องมิงก็รักษา แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าป้อนบ้างไม่ป้อนบ้าง
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้การรักษาไม่ประสบความสำเร็จนะคะ จนเดอะโฮปสงขลามาทราบปัญหาตรงนี้ เพราะว่ามีแมวทั้งหมด
ใช่
เก้า ตัวนะคะ ที่เป็นนะคะ และเป็นเยอะ
ใช่ครับ
สองตัวที่เยอะมากๆหนัก
ครับ ครับที่เป็นหนักใช่ครับ
สอง ตัวนี้เราก็ให้อยู่โรงพยาบาลนะคะ ส่วน เจ็ด ตัวที่เหลือเรามาบริหารจัดการยาด้วยกันเองนะคะ โดยน้องบิงดูแลช่วยเหลือในเรื่องของอาหารเรื่องของเอ่อทรายเรื่องการดูแล ส่วนทีมเดอะโฮปสงขลามาป้อนยาให้วันละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาตรวจร่างกายน้องนะคะ เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตรงนี้ปริมาณแมวที่เยอะเนี่ยมันต้องอาศัยคนรักสัตว์มาช่วยกันลำพังเดอะโฮปสงขลาทำคนเดียวทำไม่ได้นะคะลำพังน้องคนเดียวก็ทำไม่ได้ แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าเราทำไม่ได้ แมวทั้งหาดใหญ่ก็จะเป็นโรคเชื้อรากินเนื้อนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราสามารถแก้ปัญหาโรคได้แล้ว โดยการเอาน้องเข้าสู่ระบบการรักษา แล้วเรามาคอยติดตามกันไปนะคะ ว่าหลังจากเรารักษาแล้วน้องเป็นยังไง พื้นฐานแรกเลยคือทำสุขภาพพื้นฐานเขาก่อน ตอนนี้เราหยอดเข็มหมัดแล้ว ถ่ายพยาธิแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพพื้นฐานแล้วให้ยากระตุ้นภูมิ แล้วก็ให้ยาเกี่ยวกับเชื้อราตามแผนการรักษาของแพทย์อย่างต่อเนื่องนะคะค่ะ
แล้วก็สำหรับการจับแมวมารวมกันแบบนี้ครับ
คือจริงๆอ่ะแมวถ้าสมมุติว่าแต่ละที่นะคะ มันจะมีโรคของแต่ละแต่ละที่ อย่างเช่นแมววัดนี้เป็นเอดส์แมววัดนี้เป็นลิวคีเมีย แมววัดนี้เป็น เอฟ ไอ พี หรือแมวที่เดินตามท้องถนนเนี่ยอาจจะเป็นโรคหลากหลายมากที่เราไม่รู้เลยลำไส้อักเสบหัด แต่พอเราไปจับแมวตัวเนี้ยมารวมกับอีกแมวตัวหนึ่งที่อาจจะไม่เป็นโรคก็ทำให้เกิดการสร้างโรคขึ้นมา เพราะฉะนั้นการรวมแมวเข้ามาไว้รวมกันเหมือนศูนย์พักพิงแมวไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ ควรจะทำหมันทำวัคซีนและให้เขาเป็นแมวชุมชน หรือแมวที่เลี้ยงแบบลักษณะอย่างนี้ แต่ต้องเป็นกรงที่ใหญ่นะคะ ให้เขามีพฤติกรรมของเขาได้โดยการห้าพฤติกรรมที่เขาควรจะได้ Five Freedom ก็คือสามารถกระโดดได้ สามารถคลายความเครียดได้ มีที่มีกระบะทราย มีอาหารให้มีการรักษา ซึ่งสิ่งพวกนี้จะต้องเกิดขึ้นกับแมวที่อยู่ในกรงนะคะ ไม่ใช่ขังเขากรงเล็กๆไม่ได้ค่ะ
กลุ่มนี้ครับมันมีความเป็นมาอย่างไร
คือเดิมเนี่ยแมวเนี่ยมันจะมีคนเอามาทิ้ง และทีเนี้ยเพื่อนอะสงสารเพื่อนน่ะก็เลยให้อาหารมันกินครับก็เลี้ยงได้มาสักพักหนึ่งอ่ะแล้วอยู่ๆอ่ะมันเกิดเป็นแผลที่ขาแล้วก็อีกตัวนึงเป็นที่จมูกก็เลยพาไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นเชื้อรากินเนื้อใช่ครับก็เลยต้องรักษา
แล้วแล้ว แล้วหลังจากนั้น เราทำไงต่อครับ
ก็ ก็รักษามาแล้วก็หายหายแล้วก็เป็นต่อครับ ใช่ก็เลยเดอะโฮปก็เลยเข้ามาช่วยได้เห็นครับ
แล้วสำหรับสำหรับของ The The Hope อะครับ
ค่ะ
มี มีการทำความเข้าใจพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กับ คนเลี้ยงยังไง
อ๋อน้องน้องมิงเหรอคะคือน้องมิงเขารักษามาระดับหนึ่งแล้วแต่เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นโรครักษาได้แต่ต้องมีวินัยในการป้อนแต่จากการถามน้องแล้วน้องคือบ้างป้อนบ้างไม่ป้อนบ้างใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้การรักษาไม่ต่อเนื่องนะคะพอเดอะโฮปสงขลามาก็เลยจัดการทำกรงให้เพราะว่าการทำกรงจะทำให้ได้ป้อนยาได้ต่อเนื่องเพราะบางทีตัวหนึ่งหายไปใช่ไหมถ้าสมมติไม่มีกรงวันนี้ตัวนี้ไม่มากินก็หายไปเพราะนั้นเราเอาแมวที่เป็นทั้งหมดเลยนะคะเจ็ดตัวมารวมกันส่วนอีกสองตัวที่หนักไปอยู่ที่หมอนะคะเพราะนั้นเจ็ดตัวเนี่ยจะได้รับการป้อนยาโดยเดอะโฮปสงขลานะคะจะมีน้องสมาชิกคนหนึ่งมาป้อนให้ส่วนน้องมิงก็จะทำหน้าที่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อยู่ ดูแลครับ
ทำหน้าที่อะไรบ้างคะตอนเช้าทำอะไรบ้าง
ดูแลความสะอาดให้อาหารครับ
อืมแล้วก็ตรวจดูว่าตัวไหนเป็นหวัดเป็นอะไรก็แจ้งมาทางเดอะโฮปสงขลาเราก็จะทำการเข้าสู่การรักษาโดยแพทย์นะคะเพราะฉะนั้นการรักษาต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างคนรักสัตว์และเดอะโฮปสงขลาเพื่อหยุดการแพร่แพร่เชื้อโรคไปที่อื่นนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ็ดตัวเก้าตัวก็จะกลายเป็นร้อยตัว
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ เบ็ด ครับ
ในอนาคตแน่นอนจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเราเลยต้องร่วมกันทำบุญเพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้นและหยุดชะงักของการแพร่เชื้อไปนะคะ
ครับ ครับ